ชาวบ้านเดือดร้อนยังไงครับที่การรอสวพูดหน่อยประเด็นตัวนี้
ค่ะเราโดนขับไล่พื้นที่ทำมาหากินค่ะแล้วเราอยู่กันมานานค่ะ คือจากทางวัดเขาก็ได้แจ้งให้เรารื้อถอน เพื่อจะเอาไปทำเป็นร้านค้าชุมชนของทางวัด วันนี้หนูก็เลยมายื่นเรื่องถึงสวค่ะถึงท่านสวปริญญาค่ะให้รับเรื่องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับพื้นที่ที่พวกเราอยู่ค่ะว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างไรค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับก็เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะประสานกับทางจังหวัดให้ก่อนนะครับว่ามีข้อมูลยังไงบ้างและหลังจากนั้นเองก็อาจจะประสานส่งให้กับทางวุฒิสภาต่อไปนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้เองถ้าพิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่เป็นที่ของวัดอันนี้อาจจะต้องลองคุยกับทางสปก.ถ้าเป็นพื้นที่ที่ดินสปก.ว่าเรามีการขออนุญาตใช้ได้หรือไม่อย่างไรบ้างนะครับหรือติดเรื่องอะไรบ้างนะครับก็คง คิดว่า ประชาชนมาอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ให้ได้รับความเป็นธรรมแล้วก็อยู่กับชุมชนกันอย่างดีนะครับไม่ใช่แบบว่า ใครจะมาขับไล่กันโดยที่อยากได้ที่ดินมาแทนเราแล้วก็ขับไล่เราโดยใช้อำนาจเนี่ยครับก็คงไม่ควรที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะครับก็ยังไงก็เดี๋ยวเอาไปตรวจสอบแล้วประสานกับทางจังหวัดให้ก่อนนะครับเบื้องต้น ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ